สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยกว่าล้าน และตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับนักธุรกิจสาวสวย ที่กำลังเป็นที่สนใจของผู้คนนั่นเองค่ะ นั่นคือคุณอิ๋มแห่งข้าวต้มมัดของคุณย่านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยขอถามก่อนเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของข้าวต้มมัดของคุณย่ามาจากไหนคะ
จุดเริ่มต้นมาจากความสุขที่อิ๋มได้นั่งทำข้าวต้มมัดกับคุณย่าตั้งแต่เด็กๆ ทำให้ทุกคนมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทานข้าวต้มมัดจากคุณย่าค่ะ
อิมเอ้ยตื่นได้หรือยังลูก จะได้มาช่วยย่าทำข้าวต้มมัดนะ อิมเอ้ยได้ยินย่าไหมลูก
จ้าย่า หนูขออีกห้านาทีนะ
เอ้ยนกที่มันตื่นแต่เช้าน่ะ มันก็ได้ออกหาอาหารนะลูกนะ
หนอนที่ตื่นสายคือหนอนที่ไม่ถูกนกกินไงจ๊ะย่า
ไอเด็กคนนี้เนี่ยมามาเร็วรีบลงมาล้างหน้าล้างตาแล้วมาช่วยย่าทำข้าวต้มมัดลูกไปเดี๋ยวจะสาย อิมช่วยตัดกล้วยให้ย่าหน่อยลูกเนี่ยตัดเป็นชิ้นๆแบบเนี้ยทำแบบนี้นะ วางเอาข้าวเหนียววางก่อนนะลูกวางเสร็จแล้วเราก็เอากล้วยมาใส่ต่อ นี่เลยเดี๋ยวเราเอามาประกบกัน อืมข้าวต้มมัดย่าใหญ่เนอะ เออ เสร็จแล้วสวยไหมลูก
สวยมาก
เออทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
อิมไม่ต้องร้องนะลูกนะ ย่าเขาไปสบายแล้ว ถ้าย่าเขามองลงมา เขาเห็นว่าหนูร้องไห้ ย่าเขาจะเป็นห่วงเอานะลูก เรามาทำในสิ่งที่ย่าเขาทิ้งไว้ให้เราให้มันดีดีกว่าเนาะ นั่นก็คือข้าวต้มมัดที่ย่าทิ้งไว้ให้ เข้มแข็งลูก ไม่ต้องร้องค่ะ
อ่ะไหนอิมลองห่อสิลูก ยังจะสวยเหมือนที่ย่าเคยสอนไว้หรือเปล่า
ได้
<laughs> อ่ะทีนี้เราก็จะมาประกบกัน เออยังทำเก่งเหมือนเดิม คุณย่าต้องดีใจแน่ๆเลยเนี่ย โอเค
นี่มาแต่มืดเลยนะลูก ขี่รถไปโรงเรียนดีๆนะลูก
ค่ะป้า
หายไปไหนเนี่ย
ฮัลโหลว่าไงคะป้า
ฮัลโหลอิ๋มมีลูกค้าสั่งข้าวต้มมัดห้าร้อยมัด
หูทำไมมันเยอะจังคะป้า
เห็นลูกค้าว่านิสาเน็ตไอดอลชื่อดังเขารีวิวข้าวต้มมัดหนูหนูลองดูในอินเทอร์เน็ตสิลูก
อ๋ออ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ทานแล้วเหมือนที่คุณย่าเคยทำให้ทานเลย ใครอยากทานพิกัดอยู่ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ขนมไทยที่ครูอยากทานตอนนี้คืออะไรคะ ข้าวต้มมัดหลานย่าค่ะ ขนมไทยที่คุณอยากทานตอนนี้คืออะไรคะ
ข้าวต้มมัดหลานย่า
ข้าวต้มมัดหลานย่าค่ะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากความสุขที่อิ่มได้นั่งทำข้าวต้มมัดกับคุณย่าตั้งแต่เด็กๆ จึงอยากส่งต่อความสุขนี้ให้กับทุกคนที่ได้ทานข้าวต้มมัด และมีความสุขกับการทานขนมที่อร่อย หอม หวาน มัน กลมกล่อม ให้ความรู้สึกเหมือนคุณย่าคุณยายมานั่งทำให้ทาน
และพอฟังมาถึงตอนนี้แล้ว เชื่อว่าหลาย ๆ คนเริ่มมีแรงบันดาลใจที่จะทำความฝันของตัวเอง และดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องทำได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณอิงที่ให้เกียรติรายการเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ